ไม่ต้องมาเป็นสีแดง สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว ของเล่นคริสต์มาส
ของเล่นคริสต์มาสเหรอ
ใช่
แกะดูเลยค่ะ แกะไหวไหม โอ้ยแกะไหวไหมคะ
มันกินอะไรอ่ะ
เอาออกมาเลย
โอ้ยโอ้ยไม่ได้อ่ะ
เอาออกมาทีละชิ้น ดึง
อุ๊บ อุ๊บ
โอ้โห
เยอะ
ไหนยกดิยกให้ดูหน่อยสิ เป็นฐานใช่ไหมเราต้องมาประกอบเองใช่ไหม
ใช่
งั้นเราไปประกอบกันก่อนแล้วเราจะกลับมาใหม่นะคะ
โอเค
ตอนนี้น้องพั้นช์ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูกัน เล่นยังไงคะน้องพั้นช์น้องพั้นช์เปิดตัวคริสต์มาสดิลุงซานต้าดิเปิดสิ
ไม่ต้องมาเป็นสีแดง
มาแล้วไป
มาแล้วแม่แหลมมารับแล้ว ก็อยู่ตั้งนาน ที่จะไปอยู่ตอนนี้ ถึงบ้านแล้ว
ไปผิดทางแล้วน่ะ
ถึงบ้านบ้าน
อ๋อถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านกิตามา
น้องพั้นช์เอาขึ้นลิฟต์ไป
ถึงบ้านกิตามาแล้ว
น้องพั้นช์เอาขึ้นลิฟต์ไปสิคะ
ขึ้นไม่ได้ค่ะ
เอาแม่เลข
แม่เล็กมาแล้ว อุ้ย
ดูอ้าว
หมุนแล้ว
กระโดด
โอ้
ไป
จะไปถึงบ้านกินบ้านก่อน ไปถึงบ้านกินบ้าน ถึงบ้านกินบ้านแล้ว อ้าวมาอยู่แล้ว แม่แหละมารับแล้ว เขาไปอยู่บ้านกินมาเลย กระโด ให้มันอยู่บ้านกินมาแล้ว
แล้วมันก็ไม่วิ่งมาทางนี้อะสิลูก
ให้มันอยู่บ้านกินมาก
หนูเอาออกไป ตัวฟางมันก็ไม่วิ่งอะสิ
อะไร อะไร
ตัวฟางมันก็ไม่วิ่งอะสิ
เนี่ยมัน
เออ ให้ฟางมันวิ่งมา
ไป
เห็นไหม เพื่อนๆก็จะเห็นเห็นไหม
แม่อะไรมารับหน่อยเดี๋ยวโอ้ย
หมุนกลับมารับหน่อยหมุนกลับมารับฟางหน่อย
ไปอยู่บ้านกินมาเลย โอ้ยอยู่บ้านกินมาเลยนะ
ไป
เดี๋ยวไปอยู่บ้านกินมาหน่อยแหละ
แล้วพี่ฟางมาแล้ว
โอ้ยลืม แม่มารับหน่อย เดี๋ยวกัดกระโดด ไปอยู่บ้านกินมาเลย
สำหรับรีวิวในวันนี้น้องพั้นช์ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย